สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ทุกท่าน ในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทายดวงในเดือนพฤษภาคมกันนะคะ ราศีกันย์ธาตุดินนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปหญิงสาวนะคะ โอเคเรามาเปิดไพ่กันนะคะ ดูตัวตนก่อนนะคะ ตัวตนของท่านนะคะ ใบแรกก็จะจับได้เป็นไพ่2ดาบนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่เรากำลังตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ หรือเป็นคล้ายๆกับว่ามีทางเลือกมาให้เรานะคะ ซึ่งตัวท่านเองก็อาจเหมือนกับว่ายังหาทางออกที่ดีที่สุดยังไม่ค่อยได้นะคะจะเป็นลักษณะของการลังเลนะคะและอีกใบหนึ่งก็จะจับได้ไพ่ที่ดีโชคดีนะ ได้ไพ่ The Lovers นะคะ Lover นี่ก็หมายถึงเป็นรูปอดัมกับอีฟนะคะ เป็นการคล้ายๆกับว่า เรา เหมือนกับอดัมกับอีฟนะก็บริสุทธิ์สดใสนะคะ เป็นลักษณะของไพ่ต่างประเทศนะคะ แต่ก็ อาจจะเจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตที่ว่าเราจะต้องเลือกนะคะ เป็นไพ่ตั้งตรงก็สิ่งที่ท่านเลือกแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วมันเป็นไพ่ที่หมายถึงพวกไพ่ต่างประเทศนะคะ คือสิ่งที่เราเลือกนั้นนะมาถูกทางแล้วก็เราจะได้เจอ เข้าไปสู่สังคมใหม่ๆนะคะ ได้รับโอกาสดีๆเข้ามานะคะ และเดือนนี้นะไพ่ Lover ของท่านนะก็ได้ถึง2ใบนะคะ มีไพ่2สำรับแล้วก็ได้ Lover ทั้ง2สำรับนะคะ เป็นตั้งตรงทั้งคู่นะคะ ก็เป็นลักษณะของการโชคดีลักษณะของความสำเร็จนะคะ บางทีก็อาจจะหมายถึงได้เจอคนที่ถูกใจด้วย เนาะ ก็ยังถือว่าโชคดีนะ อันนี้คือตัวตนของท่านนะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายนะคะจะได้เป็นไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ ขี่ม้า ม้านี่เป็นม้าวิ่งนะคะ ก็คือ ลักษณะของการคล้ายๆกับว่ากระตือรือร้นหรือว่าการพุ่งไปข้างหน้านะคะ มีความเจริญก้าวหน้าหรือว่าจุดมุ่งหมายที่ว่าเราจะประสบความสำเร็จนะคะ อย่างมุ่งหน้าไปก็ถือว่าเป็นไพ่แห่งการแบบคล้ายๆไงแบบเหมือนกับ การลุยงานอะไรประมาณนั้นนะ แล้วสิ่งที่มุ่งไปข้างหน้าก็จะเป็นไพ่ Lover ด้วย ไพ่ Lover นี่ก็ ที่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นไพ่ที่ดีแล้วมันไปถึงต่างประเทศนะ แล้วก็เข้าสู่สังคมใหม่ๆ การได้ไป โดยเฉพาะคนที่ทำงานพวกเกี่ยวกับพวกสื่อออนไลน์ การต่างประเทศ พวกโซเชียลมีเดียนั่นก็จะให้ผลดีมากขึ้นนะคะ คนที่โสดก็อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ เรามาดูไพ่ที่น่าสนใจนะคะ ก็มีหลายคู่ทีเดียวนะคะ ที่ว่าเปิดมาแล้วเหมือนกัน อย่างเช่น Lover เป็นไพ่ที่ อยู่ในตำแหน่งของไพ่ที่ดีนะคะนำโชคลาภความสำเร็จมาให้นะคะ และไพ่อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไพ่ Empress นะคะ Empress ก็เป็นจักรพรรดินี้เขาหมายถึงพระแม่โพธิ์ศพกับหมายเป็นลักษณะของลักษณะความสมบูรณ์นะคะ มีคนช่วยเหลือนะคะ แต่ให้ระวังนิดนึงก็เกี่ยวกับร่างกายแล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ได้ Empress มาถึง2ใบนะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไพ่ High Priestess ไพ่ผู้หญิงเหมือนกันเลย High Priestess นี่ก็เป็นราชินีพระจันทร์นะคะ กับหัวนะคะ ไพ่ราชินีพระจันทร์ก็หมายถึงความอ่อนไหวทางด้านจิตใจนะ ความลังเล ความแบบเหมือนกับบางที่บางครั้งก็ อาจจะแบบ ความคิดอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหมายถึงลักษณะที่ว่าเชื่อคนง่ายนะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะเนี่ย หรือบางคนก็อาจจะได้ไปหาหมอนะ ไปตรวจสุขภาพมันก็เป็นไปได้นะ มีไพ่เกี่ยวกับสุขภาพถึง 2ใบนะคะ ก็คือไพ่ Empress แล้วก็ไพ่ High Priestess นะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ความอ่อนไหวนะคะ Devil มาเข้ามาด้วยนะคะ ก็ระวังเกี่ยวกับ ลักษณะของการ ถูกหลอกอะไรพวกนี้ ความไม่จริงใจนะสำหรับคนที่มีความรักนะคะ คนที่มีความรักก็ อาจจะไปรักเป็นบุคคลที่3อะไรพวกนี้ก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือให้เราโฟกัสในเรื่องนี้นะ แล้วก็เกี่ยวกับทางด้านสุขภาพแล้วก็อารมณ์นะคะ ส่วนทาง ด้านการงานหรือว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้รู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเราได้ไพ่ Lovers นะ Lover เข้ามาแล้วก็ บางคนก็แล้วมีไพ่ถ้วยเข้ามาหลายใบอยู่นะคะ บางคนก็อาจจะ มีสิ่งดีๆที่คนแนะนำเข้ามาให้เรานะ มีการเริ่มต้นเรียนอะไรใหม่ๆนะคะ ก็คือเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ แต่ว่ามีอุปสรรคพอสมควรนะคะ แต่ก็คงไม่ยากเกินไปสำหรับชาวราศีกันย์นะ มีไพ่ The Fool ก็เป็นการเดินทางด้วยนะคะ Magician ก็คือ อะไรที่เราคิดว่าเราไม่มั่นใจนะคะ ก็หาความรู้เพิ่มเติมก็ดีกว่านะคะ Magician มันจะอยู่ในตำแหน่งของปัตตนิคู่ค้าคู่ค้าคู่สัญญาก็เป็นลักษณะของการที่อาจจะทำธุรกิจหรือว่าการที่ว่าเราจะต้องไปร่วมมือกับคนอื่นนะคะ อาจจะร่วมมือคนอื่นหรือว่า ได้มีโอกาสรู้จักกับคนอื่นเนี่ย เราก็ควรจะหาข้อมูลนะคะ หรือว่าที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีไพ่ Chariot กับหัวนะคะ อยู่ในตำแหน่งของปุตตะนะคะ ถ้าเกิดคิดจะลงมือทำอะไรใหม่ๆเนี่ย ตัดสินใจทำไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็อย่าท้อแท้นะคะ มันคล้ายๆ Chariot กับหัวเนี่ยมันเหมือนกับว่าเริ่มจะแบบมี ไม่ใช่มีไฟเยอะนะ มีไฟท้อแท้เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่ Death นะคะ การเริ่มต้นอะไรสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ คนที่แบบรู้สึกว่าไอ้ไพ่ Rebirth ใน สำหรับนี้นะก็จะหมายถึงนกฟีนิกซ์นะ คือคนที่แบบว่าโอ้โหเหมือนกับจะเป็นจะตายแล้ว แต่ในที่สุดก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้นะคะ ก็ คล้ายๆกับว่าเหมือนกับเราห่อเหี่ยวไปนะ แต่เราก็สามารถที่จะดึงตัวเองออกมาจาก โซนนั้นได้นะคะ เดือนนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะคะแต่ก็สามารถที่จะผ่านไปได้มีไพ่ดีๆเข้ามานะคะแต่ว่าให้ระวังเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพและก็อารมณ์อ่อนไหวนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวมีไพ่ Universe นะคะ มีไพ่ยุนโชคลาภมีไพ่ Devil นะราหูให้โชคนะประมาณนั้น Devil ก็เป็น ของไทยเขาจะหมายถึง คล้ายๆราหูนะคนที่ทำงานพวกธุรกิจเทาๆหน่อยแบบว่า ก็จะให้ผลดีนะคะทำ พวก Devil นี่มันยังหมายถึงในพวกนั้นด้วยงานพวกงานโซเชียลอะไรพวกเนี้ยก็จะให้ผลดีนะแต่มันไม่ดีตรงที่ว่าอาจจะใช้อารมณ์แต่มันอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภก็ท่านราหูให้โชคนะคะก็อาจจะพวกงานเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้ก็อาจจะนำโชคลาภมาให้ท่านนะคะพวกสุ่มๆเสี่ยงๆนะคะข้างๆก็จะเป็นไพ่ Universe นะคะ Universe จักรวาลยังหมายถึงเทวดาประจำตัวที่คอยดูแลเราด้วยนะคะ มีไพ่แห่งความหม่นหมองและทำให้ท่านแบบรู้สึกว่าแบบ ฉันลังเลฉันตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็คือไพ่ High Priestess เนี่ยเนาะ ความลังเลมันเป็นดาวจันทร์ก็คือความอ่อนไหวนะคะก็ไปไหว้พระซะหน่อยก็ดีมันก็ไปสวดมนต์นะคะหมั่นสวดมนต์เข้าไว้นะคะแล้วก็จะสามารถทำให้จิตใจเราเข้มแข็งดึงดูดพลังที่ดีๆมาได้นะคะ หรือบางทีก็ เขาก็ให้แบบเราแบบเพิ่มพลังทางด้านจิตใจนะคะ เหน็ดเหนื่อยแล้วก็อาจจะเพิ่มพลังทางด้านจิตใจมีไพ่ที่น่าสนใจอีกอันคือ justice กลับหัวนะความยุติธรรมบางคนก็มีอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำดีมาแต่ทำไมแบบผลดียังไม่ได้ให้ผลนะคะ รอนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นไพ่กลับหัวนะคะพวกเอกสารพวก อาจจะมี เอกสารกฎหมายบัญชีอะไรพวกนี้ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะบางคนที่แบบไปทำเรื่องกับธนาคารทำเรื่องพาสปอร์ตหรือทำเรื่องอะไรที่เป็นเอกสารอาจจะล่าช้าจนไม่ทันใจท่านสักเท่าไหร่นะคะ เป็น ก็ว่าตามนั้นนะมีไพ่ถ้วยก็มีความสุข โอเคแล้วนี่อันนี้ก็คือไพ่ทาโร่โดยทั่วๆไปนะคะมันก็จะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกให้ท่าน รู้สึกไม่ค่อยดีนะคะแต่ก็มีไพ่ที่ดีๆไพ่สรุปที่ดีๆมาก็น่าจะมีความสุขนะคะเราก็เลยลองเปิดไพ่ Oracle อีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่ Oracle นะคะก็จับได้ Time for a nap นะคะก็คือลักษณะของการพักผ่อนเนอะก็จริงนะไอ้ไพ่ตัวนี้เขาจะหมายถึงมันเป็นเลข2 4นะเป็นไพ่2กับ4นะจันทร์กับพุธก็เป็นคู่มิตรกันนะเป็นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ คล้ายๆกับว่าเขาจะให้เราพักผ่อนเนี่ยนะก็คือเป็นเวลาที่ คุณจะต้องพักผ่อนอาจจะไม่ใช่นอนอย่างเดียวอาจจะหมายถึงว่าพักผ่อนทางด้านจิตใจนะบางสิ่งบางอย่างเราก็ควบคุมไม่ได้และบางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้เวลาใช้การรอคอยนะคะใช้การฝึกทางด้านจิตใจมันมีเขาบรรยายว่าไพ่ใบนี้ เกี่ยวกับการนั่งสมาธิอะไรพวกนี้ด้วยนะก็คือว่า คุณไม่ต้องไป บางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราทำดีที่สุดแล้วเราก็ต้อง เว้นช่องให้เขาเนี่ยประมวลผลได้ด้วยตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราไปแบบ ฉันจะต้องทำให้ได้ ฉันจะต้องอะไรไปกดดันตัวเอง กดดันคนนู้นคนนี้ มันก็จะทำให้สิ่งดีๆในใจของเรา มันปิดกั้นน่ะ มันปิดกั้นพลังดีๆ ที่จะเข้ามาในตัวของเรานะคะ แล้วก็จะดึงแบบคล้ายๆว่าเรามีความฉลาด มีสิ่งที่ดีๆอยู่ข้างในเนี่ย มันบล็อกไว้หมดเลยอ่ะ คือไพ่ใบนี้ก็จะให้เราผ่อนคลายอะ relax relax แล้วก็ เป็นการนั่งสมาธิด้วยนะ ไม่ใช่แค่ relax แบบปล่อยไปทำตามเรื่องตามราว คือ relax พักผ่อน แล้วก็ยังหมายถึงว่า สร้างพลังจิตให้กับตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องกลัวหรอกปัญหามันก็จะค่อยคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงมีไพ่ Universe เข้ามานะ เพราะว่าไอ้ไพ่ Universe เนี่ยจักรวาลหรือว่าเทวดาประจำตัวของท่านนี่มันอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคนะ เพราะฉะนั้นเราก็ ไปเร่งเสริมพลังบวกให้กับตัวเองอะนะ แล้วก็ตำแหน่งมรณะก็เป็น The Fool ก็อาจจะมีการต้องเดินทางบ่อยพอสมควรนะคะสำหรับเดือนนี้มีไพ่ต่างประเทศด้วยนะ โอเคก็น่าจะมีตามนี้นะตามที่ไพ่เขาเปิดออกมานะ ถ้าเกิดเราคิดว่าเราเหนื่อยมากพอสมควรหรือว่าทำอะไรไม่ค่อยได้ ได้เต็มที่นะคะ การ พักหรือว่าการหยุดเนี่ยก็จะทำให้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะและดีกับตัวท่านเองด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ โอเค จะมีอะไรแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_นะคะ ช่องของเราเนี่ยเป็นช่องที่เราไม่น่าตั้งชื่อ Khun Me Ong_เลยนะ คือรู้สึกมันปัญหายากพอสมควรนะคะ แต่ก็โอเคนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ